จากเมื่อวานที่มี FC เติมให้นะคะ ทุกคนเติมเกมให้เรา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าเราเอาเพชรที่เขาเติมให้ 101 เพชร เอาไปทำอะไรและเอาไปใช้อะไรบ้างไปดูกันเลยเราจะมาบอกคร่าวๆนะคะทุกคนว่าสิ่งที่เราสุ่มไปก็จะมีไอ้พวกรองเท้ายูนิคอร์นดาบยูนิคอร์นนะคะทุกคน แล้วก็เราก็สุ่มอย่างอื่นด้วยนะคะ ตอนนี้เพชรเราเหลือ10นะคะทุกคน สุ่มยูนิคอร์นทำไมรู้ไหมคะทุกคน เราสุ่มเพราะเราจะเอาอันนี้ค่ะ ไปดูกันว่าเราจะเอาอะไร แต่ไม่ได้ไม่เป็นไรก็คือเมื่อวานนะคะทุกคน ตอนแรกเราจะสุ่มอันนี้ นี่ เสื้ออันนี้มันสวยดีเราก็เลยว่าจะสุ่มนะทุกคนแต่เมื่อวานเราได้อันนี้ ซื้ออันนี้นะคะทุกคนน่าจะเป็นรองเท้ายูนิคอร์นนี่ด้วยและอันนี้ดาบยูนิคอร์นอันนี้เมื่อวานไม่ได้สุ่ม อันนี้เมื่อวานสุ่มอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใช่อันนี้สุ่มอยู่แล้วอันนี้เมื่อวานก็สุ่มน่าจะได้ส่งอันนี้เป็น24ชั่วโมงทำไมรู้ไหมสาเหตุที่ชอบมีคนเติมเกมให้เพราะว่ามีส่วนมากเราจะได้ไอ้พวกเสื้อผ้าอะไรแบบนี้แต่อันนี้คืออันโปรดใช่แล้วทุกคนอันนี้อันโปรดอันที่เราได้นะคะทุกคนรองเท้าอันนี้แต่งตัวและนี่คือที่เราได้และนี่คือคาตานะที่เราได้ค่ะหาก่อนทุกคนว่ามันอยู่ตรงไหนนี่เลยอันนี้ที่เราสวมใส่อะทุกคนแต่เรายังไม่ได้ดาวน์โหลดทรัพยากรอันนี้ก็คือเติม1เพชรได้เลยอันนี้ก็1เพชรมันเป็นช่วงอะไรนี่แหละเดี๋ยวรับแอดทุกคนก่อน เอาของกัน รับไปเลย รับค่ะทุกคน นี่เราจะรอเอาทรงผมนี้ ไม่มีอะไรแล้ว กดมาตรงนี้นะคะ วันนี้ถ่ายคลิปแต่เช้า โอ้โห 19 เพชรเองเหรอ แล้วเราได้อะไรบ้างเหรอ ถือว่าถูกนะ เดี๋ยวเราหาดูท่าก่อน เราจะมาเล็งท่าไว้ กดผิดทุกคน แป๊บนึง มันยังไม่อยู่ในคิว นี่เราจะมาหาเล็งท่านี้ทุกคนเนาะ วันนั้นเราซื้อท่านี้ไป อันนี้คือท่าอะไร ท่าผู้ชายนี่ ท่านี้คือพรสวรรค์ ท่าหัวใจเหรอทุกคน ท่าให้หัวใจ โอ้ ทุกคนว่าเข้าไหม คือเหมาะมากแม่ เพชรไม่พอ เดี๋ยวเราจะซื้อรองเท้าแล้วก็ โอเคค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย